พอเริ่มเข้าสู่ปีใหม่ โอเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่กัน ซึ่งในปีใหม่นี้ โอและครอบครัวได้มีโอกาสมาที่ไทย เลยแวะเข้ามาสวัสดีปีใหม่อากงค่ะ รวมถึงเจ้าแสบทั้งสามพี่ฮิคารุ น้องไอนะ หนูน้อยคาซุมิก็มาด้วยค่ะ
เพิ่งมาหรือเพิ่งลงมาเหรอ
ใครวะไอ้โอ๋เหรอ
โอ้ลืมหยิบดอกไม้ว่ะ
โอ๋เปล่า
โอ้จ้า
โอ้โห
อันนี้คืนดีกว่านะนะ
กงจำก็ไม่ได้เลย
ไม่ให้อะไรก็เลย
โอ้โหที่นี่คนก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไหว้อากงหนูไหว้อากง
หกคนโอ้โห
ดูเอวามองกงดิ เหมือนคนไม่เคยเจอกงอ่ะ
เอ้ย
มองอากงเหรอ
เออเอ้ยมองใหญ่เลยดูสิไม่ก็มองไม่ก็มองเห็นเปล่า
คนไหนจ๊ะ
เฮ้ย แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ใคร ลูกสาวนี่ไง
ลูกสาวหมดเลยสองคน
คาซึมิ ไอหน้าชูมือหน่อยค่ะ
เอคาซึมิสวัสดีอากง
ไหน
ชูมือค่ะ คนไหนคือลูกหมาม่าโอคะ
ไหนโอ้โหนี่สองคนนี่เหรอ
คนนี้โตขนาดนี้เลยเหรอ
โตแล้วโตแต่ตัวนะ
ปีนี้จะแปดสิบเจ็ดแล้ว
อากงแปดสิบเจ็ดแล้วเหรอ
เนี่ยจะปีใหม่เนี่ยขึ้นแปดที่เจ็ดลองดูเนี่ยก็จำก็จำไม่ได้สักคนลองดูดิ
อากงเป็นคนยังไงหรอ อากงเป็นคน อืม ดูบางครั้งนะ บางครั้งก็ดูเคร่งขรึมอะ บางครั้งก็ดูดุ บางครั้งก็ดูใจดี แล้วก็ชอบหัวเราะเสียงดัง แต่ดูรวมๆแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะ ในสายตานะ อือฮึ
นะสี่สิบปี นี่ดูดูนี่โต๊ะนี้สี่สิบปีตั้งแต่พี่เด็กๆกินข้าวสี่สิบกว่าปียังไม่เปลี่ยนเลย สุดยอด โอ้โคตรแข็งแรงยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
ที่นี่ก็มีความทรงจำมากมายของพวกเราทั้งสามพี่น้อง ทั้งโอ ปุ้ยจัง ปอจัง พอได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วก็นึกถึงตอนเด็กๆเลยค่ะ คนที่นึกอะไรแบบนี้ได้ คงแก่แล้วสิเนอะ <laughs> วันนี้โอมาก็ได้มาล้างเท้าอากง เพื่อความเป็นสิริมงคล ถึงตัวโอจะไม่ได้อยู่ที่ไทย และไม่ได้มาหาบ่อยๆนะคะ เพราะอยู่ไกลถึงญี่ปุ่น และบางครั้งก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วย แต่การได้มาในวันนี้มาเพื่อล้างเท้า มาสวัสดีปีใหม่ ถือว่ามาแสดงความรักความเคารพที่มีต่ออากงค่ะ
วันนี้นะครับมาสวัสดีปีใหม่อากงขอให้อากงนะ
อ่า เออ เออ
อายุยืนสุขภาพแข็งแรง
เออ เออ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังให้อากงรวยๆเฮงๆ
เออ
อะไรที่ไม่ดี
ดี ไม่ว่าจะมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมสิ่งใดที่ทำผิดไปกับอากงทุกคนกลับขออโหสิกรรมด้วยอากงอโหสิกรรมได้ไหม
เออ เออ เอาได้ทุกคนทุกคนนะเออกลับไปขอให้
อโหสิ
เออทุกคนทุกคนไปนะขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะเออเอาให้ให้ลูกหลานกูให้โตโตไวๆนะทุก
อ่า
อ่าอ่าเข้าไปเข้าไปใกล้ๆหิ้วเข้าไปใกล้
คนทุกคนนะเออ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 ทุกคน
เนี่ยคนนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยคน
กองด้วย
เออเออ
นี้เนี่ยคนนี้เนี่ยเอาลูก
ไอ้คนนี้เดี๋ยวไอ้คนนี้เดี๋ยวต้องหนักหน่อย
ล้มอ่ะ
กองนี่คนนี้ด้วย
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
ด้วย
คนนี้แล้วคนนี้แล้ว
เอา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 
เออเอาคนนู้นด้วยคนนู้นด้วยคนนู้นด้วย
คนเดียวเอา
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยเอามา
โอ้
เอาเอาแล้วสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะเอออย่าอ้อนนะอย่าอ้อนนะเออเออ
ขึ้นรถ ไปเลย
เอาเอาเอาขอบใจขอบใจ
ไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะวางอ่ะมาดูว่างลูกมาจับเร็ว
เอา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 
จับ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 เร็วมา
เอาเลยลูกเธอลูกเธอ
มา
ขึ้นรถขึ้นรถเลยไป
ไปพี่ออกขึ้นรถไปเลยไป
เดี๋ยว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 ตัวเล็กกูจะเพิ่งไป
ไอตัวเล็กอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งไปตัวเล็กเพิ่งไปเอารอกงก่อน
อย่าเพิ่งไปตัวเล็กก็เพิ่งไป
ยุงกัดป่ะยุงกัดป่ะ
อ้าว
ตัวเล็กก็เพิ่งไป
อ่ะ
อากง
เอาเอามาให้เอง
ซองไม่เอา
อ่าจับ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 
สุขภาพแข็งแรงทุกคน
ซอง
กิ๊บจับ
นะเอากลับ
ไม่มี
สองไม่มีนั่นแหละใส่ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีซองใส่ไปเลย
มาเรียนหนังสือนะเอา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 
โกงสวัสดีปีใหม่นะ
จับอ่ะ
เอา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 
อ่าวันนี้ปีใหม่
เออไอ้น้าล่ะ
สวัสดีสวัสดีนะสวัสดีนะ
น้าอยู่นี่เอาอยู่
อายุยืนนะโกง
อาจับให้กง
ปีใหม่
อ่าสวัสดีค่ะไปค่ะจับค่ะค่ะ
ค่ะ จ้าค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยสาธุ
ไปเหรอไปเหรอ
เอาลงอยู่เลยเว้ย
เดี๋ยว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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้ำมานี่เร็ว
เดี๋ยว ไอ้ตัวเล็กเอา
ป้อนนมป้อนนม
อ้าว
อ๋อรับอากง
ไป
อ่ารับแล้วรับ
หน่อยเร็ว
รับรับรับ
แล้วเอาเร็ว
รับอากงหน่อยเฮงเฮง
เร็ว จับจับจับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จับอ้าวครับ
น้องน้องจับน้องจับน้องจับ
เก็บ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 
เออจะลองทำไมล่ะ
เดินเดินตานะให้นะพ่อ
แม่เก็บก่อนนะ
อ้าวไอ้เฮียรู้เอาเอากองให้เอาอ้าวมีขอบคุณยัง
ไอ้นะไอ้นะ เอาไปสวัสดี
ถ่ายรูปกับกงสักใบไหม
อ่า
ถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งไป
อ่า
ไม่มีนมเหรอ
ถ่ายรูปก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อ่ะถ่ายรูป
การได้มาหาญาติผู้ใหญ่ ได้มาเยี่ยมเยียนพวกท่าน ได้มาสถานที่เก่าๆ ในความทรงจำในวัยเด็ก มันก็ทำให้โอหวนนึกถึงช่วงวันเวลาเก่าๆ ทั้งสุขทุกข์เศร้า ที่ได้ใช้เวลาตกทุกข์ได้ยากมาร่วมกัน ถึงแม้จะต้องเจออุปสรรคความยากลำบากมามากเท่าไหร่ก็ตาม ขอบคุณช่วงเวลาเหล่านั้นที่ทำให้โอเติบโตมาเป็นอย่างดี สวัสดีปีใหม่อากงนะคะ ขอให้อากงมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย